สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้อยู่กับแบมนะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์มงคลนะคะ วันนี้เราจะมีการสัมภาษณ์พิเศษนะคะ เป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะ ของกลุ่มอาสมเชียงรายนะคะก็ขออนุญาตเชิญคุณเซ้นค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตสอบถามคุณเซ้นนะคะ ว่าคุณเซ้นเนี่ยได้มาเจอกับธาตุรู้ได้ยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วนะครับ ขอขอย้อนกลับไปเนาะ ก่อนธาตุรู้เนี่ยปฏิบัติมาหลายสายเหมือนที่ป้าได้สอนนะครับ หลายๆอย่างเลย แต่ธาตุรู้เริ่มจริงๆคือปีที่แล้ว เนี่ยครบหนึ่งปีพอดีครับ วันเมื่อวานใช่
ค่ะ
ก็เริ่มจากอาจารย์สมหวัง ให้สอนว่าธาตุรู้มาเป็นยังไง
ค่ะ
เนี่ยครับ
ค่ะ แล้วก็ของคุณเซ้นเนี่ยมีหลักการปฏิบัติยังไงคะในการที่ ทำให้เจอธาตุรู้และได้อยู่กับธาตุรู้นานๆเนี่ย
อ่าจริงๆแล้วตอนแรกเลยว่าถ้ารู้เนี่ย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นยังไงนะครับ แต่พอได้มาเรียนจริงๆแล้วธาตุรู้ว่าอยู่กับตัวเองอยู่แล้ว แต่เรามองไม่เห็นมันนะครับ พอดีให้เราเลยใช่ไหมครับโอเค
ค่ะเชิญได้เลย
แล้วพอดีก็ที่ผ่านมาก็ใช้ชีวิตแบบว่า ฟุ้งซ่าน กระวนกระวายหมายถึงหมายถึงใจและจิตจิตข้างในนะครับกระวนกระวายไปไปเรื่อยๆไม่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่พอธาตุรู้เข้ามาปุ๊บเนี่ยครับเวลาเราจะทำอะไรต่างๆเนี่ย ที่เป็นความคิดที่ไม่ดี หรือความคิดที่แบบว่าอกุศลอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราปฏิบัติเรื่อยๆแล้วเนี่ยครับธาตุรู้ตรงเนี้ยมันจะมาตัด ตัดเพื่อว่าเราก็จะไม่ทำสิ่งนั้นเลย ครับ อันนี้คือการปฏิบัติที่ที่ที่ได้ผลมานะครับ จะไม่เล่ายาวขอเล่าแบบสั้นๆดีกว่า ให้เห็นเลยดีกว่าครับ
ได้ แล้วณตอนนี้อะค่ะในหลักการปฏิบัติเนี่ยรู้สึกว่ายังติดตรงไหนไหมคะที่ยังไป ยังรู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่กับ ความรู้สึกอย่างนี้มันติดไหมหรือว่าไปต่อมีอะไรที่ติดแล้วยังไปต่อไม่ได้ไหมคะ
ถ้าถามว่าติดไหมมันก็ต้องมีบ้างถูกไหมครับ แต่ติดเนี่ยเราใช้ตัวรู้ รู้มาตัด ถ้ารู้แล้วเห็นมันก็จบ เห็นอะไรเห็นความว่างนะครับ ถ้าเราเห็นความว่างปุ๊บสิ่งทุกอย่างก็จะจบเลย จบณตรงนั้นเลยครับ แต่ถ้าถามว่าติดไหมมันก็ต้องมีบ้างเพราะเราเป็นคนเป็นปกตินะครับ แต่อย่าอย่าให้มันติดนาน ใช้ตัวรู้ตัดและจบเท่านี้ครับ ใช่
ค่ะก็พอดีวันนี้ประจวบเหมาะได้อยู่กับครูอาจารย์นะคะได้อาจารย์มงคลค่ะอาจารย์มงคลคะการรู้ของคุณเซ้นเนี่ยถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ
ถูกต้องแล้วฮะเท่าที่ฟังดูนี่ถูกต้องแล้ว
อาจารย์
คือการรู้มันจะมีสิ่งถูกรู้ที่มันปรากฏเนี่ย ก็รู้รู้มันไปรู้แล้วก็จบ ไม่มีการกระบวนการไหลต่อไปเนี่ยคือรู้แล้วจบถูกต้องเลย
ค่ะก็คือให้ดำรงอยู่กับสภาวะตรงนี้ไป
ครับ ใช่
เรื่อยๆ
ใช่
ค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายค่ะคุณเซ้นหลังจากได้ที่ได้มาเรียนรู้พบเจอกับธาตุรู้สองเนี่ยมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ครับ อ่า เปลี่ยนแปลงขึ้นมากถึงมากที่สุดครับ การใช้ชีวิตแล้วก็การพูด การดำเนินชีวิตต่างๆ ช้าลง มีสติและระลึกรู้มากขึ้น เพราะว่าตัวรู้เนี่ยแหละครับ ไม่รู้หรอกว่าตัวรู้ไปถึงนิพพานหรืออะไรยังไง แต่รู้แต่ว่าณตอนนี้ตัวรู้ทำให้เรามีพัฒนาและชีวิตดีขึ้นต่อไปครับ
อืมอันนี้คือเป็นมุมมองของอาจจะเป็นแนวคิดของคนเจนใหม่เจนรุ่นรุ่นอ่านะคะก็
ใช่ อ่าใช่เจนใหม่ดีกว่าครับ
อยากให้เอาแนวทางของคุณเซ้นเนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ใช่ครับมีประโยชน์มากๆเลยเพราะคุณคุณเซ้นเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มนะฮะซึ่งจะต้องใช้ชีวิตกับการเรียนรู้ทั้งทางโลกทางธรรมไปอีกระยะเวลาอีกยาวนานดังนั้นการที่เขาได้มีธาตุรู้เนี่ยเขาจะสามารถประสบความสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมเลยการทำมาหากินการทำธุรกิจเนี่ยเขาก็จะทำธุรกิจด้วยความมีสติแล้วก็มีธาตุรู้กำกับเพราะฉะนั้นความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานก็จะมีด้วยแล้วก็ประกอบกับการที่เขาได้เข้าใจเรื่องธาตุรู้เนี่ยจะทำเขาทำให้เขาไม่ทุกข์กับการที่เขาได้ประสบกับสิ่งต่างๆเพราะเขาก็จะอยู่กับธาตุรู้ได้เสถียรมากขึ้นครับ
ค่ะสาธุค่ะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณเซ้นนะคะมากๆนะคะสำหรับการแชร์สภาวะแล้วก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ด้วยค่ะสำหรับวัน
สาธุครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
นี้